ถ้าอยากกระดูกแข็งแรงกินแคลเซียมกับนมแบบนี้เราจะได้แคลเซียมคูณสองเลยไหมคะ
ครับผมเป็นคำถามที่ดีมากครับคือเข้าใจเลยว่าอยากได้ประโยชน์เต็มที่จากการดื่มนมและทานแคลเซียมพร้อมกันแต่เภสัชกรอยากจะบอกอย่างนี้นะครับน่าเสียดายร่างกายไม่สามารถดูดซึมแคลเซียมได้เยอะขนาดนั้นคือร่างกายเรามีโควตาครับปกติแล้วต่อครั้งเนี่ยร่างกายสามารถดูดซึมแคลเซียมได้อยู่ที่ ห้าร้อยถึงหกร้อย มิลลิกรัมเท่านั้นนะครับเขาไม่สามารถดูดซึมได้มีเท่าไหร่ดูดซึมได้หมดแบบเนี้ยไม่ใช่นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราทานแคลเซียมเม็ดซึ่งมีปริมาณแคลเซียมที่สูงอยู่แล้วพร้อมกับดื่มนมเข้าไปพร้อมกันนะครับผลก็คือจะเกินโควตาที่ร่างกายรับไหวนะครับร่างกายดูดซึมไปได้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ส่วนที่เกินเข้ามาเนี่ยอาจจะไม่เกิดอาการข้างเคียงและต้องถูกขับทิ้งไปนะครับดังนั้นทางที่ดีที่สุดคือแนะนำให้แยกมื้อกันทานครับโดยที่แนะนำให้ดื่มนมนะครับในมื้อเช้าไปเลยส่วนแคลเซียมไว้ทานในมื้อถัดไปนะครับอาจจะเป็นมื้อเย็นหรือก่อนนอนก็ได้ครับแบบนี้ร่างกายจะดูดซึมแคลเซียมได้เต็มที่ทั้งสองรอบคือได้รับประโยชน์คูณสองของจริงแบบไม่เสียดายของครับผม HealthyMax สุขภาพดีทุกจังหวะชีวิต